คราวนี้มาดูเรื่องสีบ้างอาจารย์จะ อธิบายเพิ่มเรื่องสี นะครับ จริงๆสีเนี่ยใน Illustrator มันมีอยู่ 2 อย่างนะครับ ตรงนี้ที่อาจารย์เคยสอนแล้วคือสีของ Fill กับ Stroke ถูกไหมครับ Panel ของสีเนี่ยมีอยู่2จุดที่ต้องดูก็คือ Panel Swatch กับ Panel Color นะครับ แตกต่างกันยังไง Panel Color คือ เวลาเรา select object อะไรก็ตามเนี่ย เห็นไหมครับ ค่ามันเปลี่ยนไป คือเราจะผสมสีเองในนี้ได้เลยใน Panel Color เนี่ย เราก็คือลากตามระบบสีของไฟล์เนี้ย ว่ามันเป็น RGB หรือเป็น CMYK หรือเป็นระบบสีอะไร เราลากผสมเองได้เลย จิ้มจาก Color Wheel ตรงนี้ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน นะครับ อันนี้คือเราผสมเอง กับ Swatch นะครับ Swatch ก็คือเขาผสมมาให้แล้วเบื้องต้นนะครับ บางทีเราไม่รู้ว่าต้องการฟ้าเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าจะฟ้าแบบไหนอะค่าสีมันเป็นเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้ เรามาที่ Swatch แล้วมาดูที่เขามีให้นะครับ มันจะมีให้ประมาณหนึ่งก่อนเป็น default ก่อนนะครับ อันนี้เป็น default ของ RGB แต่มันจะมี Swatch อื่นๆอีก อันนี้เหมือนเป็นกระบะสีที่เขาผสมให้แล้วนะครับ สมมุติบอกจะเอาฟ้าจะเอาน้ำเงินก็มาจิ้มเลย แล้วค่อยอาจจะค่อยมาปรับใน Color ที่เป็น RGB อีกทีหนึ่งก็ได้เหมือนกัน คือเหมือนเขาผสมมาให้ก่อนนะครับ เป็นถังสีผสมมาให้ก่อนนะครับ แล้วเราก็เลือกจิ้มตามสีที่เขาผสมมาให้แล้วนะครับ อันนี้คือ Swatch นะครับ แต่เราก็จะสังเกตเห็นว่า เฮ้ย Swatch มันก็ไม่มีไม่ได้เยอะอะใช่ไหมครับ ไม่ตรงอาจจะไม่มีเฉดและสีตามที่เราต้องการนะครับ แต่จะบอกว่าจริงๆมันมีเยอะนะครับ แต่เรายังไม่ได้เปิดขึ้นมาเท่านั้นเอง อันนี้มันเป็นแค่ Swatch สี default RGB เท่านั้นเองนะครับ เราอยากจะไปดู Swatch สีอื่นๆนะครับ เราไปที่ดูนะครับ มี 2 จุดจากอาจจะง่ายๆก่อนจากตรง Panel Swatch ก็ได้นะครับ แล้วเราไปคลิก 3 ขีดที่มุมขวา นะครับ 3 ขีดมุมขวาของขวาบนของ Panel Swatch นะครับ ลองมาดูข้างล่างครับ มันจะมี Open Swatch Library อยู่ นะครับ ใน Swatch Library เนี่ย เฮ้ย กระบะสีเยอะมากเลยนะ เขาแบ่งตามที่เราจะใช้งาน หรือว่าตามรูปแบบของงานศิลปะเยอะแยะมากเลยนะครับ Default ที่เราใช้อยู่เนี่ย ไออันเนี้ยมันคือ System ที่เป็น เดี๋ยวก่อนนะอาจารย์ไม่แน่ใจว่า เป็นตัว อ๋อ default Swatch ที่เราใช้อยู่เนี่ยคือ default Swatch ที่เป็น basic RGB ที่เราใช้อยู่เนี่ยนะครับ แต่เราสามารถเปิดตัวอื่นได้อย่าง default Swatch ของงานเว็บของงาน print มันก็จะเป็น CMYK default Swatch ของงาน print ตัวนี้เป็น CMYK นะครับ อยากจะให้ Swatch มันดูใหญ่ๆ สี่เหลี่ยมใหญ่ๆหน่อยก็ มาปรับให้มันเป็น large thumbnail อะไรอย่างนี้นะฮะที่อาจารย์ปรับใหญ่เราจะได้มองเห็นกันชัดๆนะครับ อันนี้คือ Swatch ของงาน print สีมันจะใกล้ๆกัน แต่ว่ามันจะเป็น CMYK มันจะตุ่นกว่า ฟ้านี้มันจะตุ่นกว่ากับเทียบกับฟ้านี้อะไรเงี้ยนะครับ หรือว่ามาเลือก Open Library อีกนะครับ Swatch Library ลองดูนะครับ มีการแบ่ง Swatch ตาม Art History ใช่ไหมครับ ยุคงานศิลปะต่างๆ แนวร่วมที่เป็น Pop Art เป็น Baroque เป็น Impressionist อะไรอย่างนี้นะครับ Renaissance นะ มีชุด Swatch สีมาอยู่แล้วที่เขาจัดให้อยู่แล้วนะครับ นะเขาจัดเป็นชุดสีเขาเรียกว่าเป็น scheme สีอยู่แล้วนะฮะ ชุด Swatch scheme สีสำหรับใช้ด้วยกันนะครับเซตนี้ก็ควรจะใช้ด้วยกัน มันก็จะได้ เป็น mood tone ประมาณหนึ่งของเซตนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองดูนะครับมี Swatch ที่เป็น celebration นะ งานรื่นเริงต่างๆ เห็นไหมครับ ชุดสีของงานรื่นเริงนะครับ เพราะฉะนั้นมีเยอะมากเลยอย่างเช่น Kids Stuff อย่างเงี้ยงานที่เป็นสีที่เป็นชุดสีที่เป็นของเด็กนะฮะเพราะฉะนั้นเราทำงาน Design ที่ต้องใช้ mood tone สีที่แบบดูแบบมีความเป็นเด็กมากหน่อยเราอาจจะมาเลือกดู ชุดสี scheme สีพวกนี้ใช่ไหมครับเห็นไหมครับมันก็จะแบบ variation มีแบบเป็นแม่สีเยอะๆหน่อยนะครับ สดใสหน่อย นะครับ เยอะแยะมากมายงานที่เป็น nature ชุดสีที่เป็นดอกไม้เป็น landscape เป็นชายหาดใช่ไหมครับเห็นไหมมีหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกใช้ตามงานของเราได้นะครับ งานนี้ครับอาจารย์อยากให้ลองเปิด Library ที่เป็น Skin Tone เราจะเห็น Skin Tone อยู่เห็นไหม Library Color Library Skin Tone นะครับ เปิด Skin Tone ขึ้นมาจะมี Swatch สีที่เป็นสีผิวหนังขึ้นมาอยู่แล้วนะครับเห็นไหมครับมีสีอ่อนสีเข้มนะ ตามสีผิวมีเยอะแยะเลยนะครับ โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นบางอย่างเราไม่ต้องมาผสมสีเอง เครื่องมือในโปรแกรมก็จะมีให้พอสมควรอยู่แล้ว Panel สีเนี่ยนะครับ